คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมือนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางมาตามตัวเลขแนวทาง อยู่ที่สำนักสงฆ์ พระอาจารย์สายเขมรนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะกะถือว่าหลุดไปนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์สายเขมรค่ะ แต่งวดนี้นะคะงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะแอดก็ได้มาตามตัวเลขแนวทางให้กับ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยได้ตามต่อนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ ตัวเลขทุกตัวที่แอดนำเสนอกับเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังงวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้อาจจะมา3ตัวตรงๆก็ได้นะคะท่านผู้ชมกลับมาไปเบิ้งไปชมนำกันเนาะค่ะว่าพระอาจารย์สายเขมรเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ค่ะค่ะนมัสการค่ะ
สาธุเจริญพร เป็นจังไดเย็นช่วยๆ
เย็นคัก
เย็นดีค่ะ จนหนาวค่ะ
<laughs> เออ
ฝนตกนะอากาศดี
อากาศก็เย็น
เย็นย้อนอากาศ
บ่มันอันนี้มันบ่เห็น
โอ้ จักสิว่าไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะ ก็มาจ่อมาจัน
แนวทางกับมีข่าวไม่รู้เป็นเรื่องปกติค่ะ
เขาเนี่ยรุดเนี่ยติ
ค่ะ
เย็นไปเบิดไปก็เด้
64รุ่นไส้ศูนย์ไหมค่ะ กัน640ได้ 3โตตรงๆ
หก
4 2ระว่างกัน
<laughs>
จำศีลอยู่แต่ว่าจักปีบ่ออกนะเลขติดสี่นะ
เนาะนั่นน่ะ
มันก็มาออก
มันก็มาออก แต่ว่าเพิ่นมันก็มีเข้ามีออกน่ะคือลอยมาน่ะแต่กบจำศีลเพิ่นยังออกมากินเหี้ยนี่
จ้า
ว่าใช้เอาใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาซะก่อน
ห้วยพระอาจารย์นิมิตไปนี่
ฮะ
นิมิตไป อาจารย์นิมิตแม่นเด้อ
ฮะ
นิมิตแม่น
เอานิมิตบางนึงคันนี่ว่าเรื่องนิมิตนั่น เพิ่นบ่ได้ไปเก็บเอาดอกกระเจียวยังว่าเก็บเอาเก็บเอาเพิ่นดอกเดียวนี่
มื้อใดนี่
มื้อนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ล่ะตื่นขึ้นแล้วก็มา
มื้อ เดี๋ยวนี้เนาะ นิมิตเมื่อคืนนี่
นี่ บ่ได้ไปเก็บดอกกระเจียวคืนก็คืน
จ้า
ว่าคือมันก็สิบ่ไปหม้องเก่านี่กันคืน
ไปหม่องเก่าของแต่สิ24กันนะ คือได้ข่าวว่ามีเม็ดเดียวโดดๆว่าติ เอาไปจวดจาดไว้ก่อนเนี่ยเป็นหยังขอไปจวดจาดไว้ก่อนเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ย กันจวดจาดกันยาวโลดจวดจาดกัน
ไป
จวดจาดมาแล้วหางเดียวโลดเนาะ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนี่ยเป็นหยังเนาะ
หางเดียวโดดๆเลยเนาะ
แม่นหางเดียวนะแห้งมาก
หางเดียวหลานจังบ่ได้ซื้อหลายตัว งวดวังหันกันแม่นอาจารย์บ่หยิบออกขันน้ำมนต์เนาะ อาจารย์ก็ไปหยิบแม่นค่ะเอาตัวมันถือกออกหมดเนาะ
เก้าออกศูนย์ดอกติ
เก้าก็ออกศูนย์ก็ออกสองก็ออก
<laughs> สองก็เอานี้
โอ้ยไปหมด
แต่ว่าเลขวิ่งก็ได้เลขวิ่งบ่ เลขวิ่งก็เด่นถือตัวโพดบาดนี่
อ๋อ
นะข้างบนเห็นบ่
ค่ะ
เด่น5รอง4ติดตัวร่องมันว่าข้างล่างเด่น0รอง1ตัวร่องออกเบิดมันว่า
แม่นสุดโต
แม่นจุดตัวอนาคาตมันสิบ่ คืบหน้าว่า
แต่ว่าคันได้รุด งวดนี้แล้วงวดหน้าตังจังจังดิบัดนี้คันได้รุดงวดหนึงแล้ว
แม่น หลุดงวดหนึ่ง
งวดหน้าจังจังดิสำหรับตามลัทธิอาจารย์เนาะ
แม่นอาจารย์เคยบอกอยู่อาจารย์ยันแต่มันบ่หลุดเลขกันนะ
อ่ะวันนี้
อาจารย์เคยบอกอยู่
คันได้รุดงวดนี้แล้วนะงวดหน้างวดสิมานี่เตรียมเลย รับเต็มเต็มงวดสิมานี่
เคยบอกหลายเทื่อนึงย่านแต่มันบ่หลุดเพราะมันเดินมันยาวเหลือเกินแหม
ค่ะ
มันมายาวเกินไป
จ้ะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นก็เข้าใจเพราะว่าการเสี่ยง มันต้องมีได้มีเสียเพราะว่ามันก็บ่แม่นว่าสิเข้าตลอดเนาะ แต่ว่าสำหรับว่าถามว่าเข้าบ่มันก็เข้าอยู่ แต่ว่าเฮาหั้งจับให้ FC บ่ถูก
ก็จับบ่ถูก
ซื่อๆ
มีอยู่เพิ่นโทรมาเอาเลขวิ่งนำเพิ่นก็มีมาอยู่
จ้ะ เขาเจ้าก็ได้เลขวิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
ได้ โทรมาไปแม่เล็กอยู่กรุงเทพ
จ้ะ
เพิ่นก็ได้อยู่
นั่นน่ะ
ระวัง4กับ5เด้อบนข้างล่างระวัง0กับ1ว่าซั่น
เขาเจ้าก็ไปได้วิ่งซะ
ได้เพิ่นโทรมาบอกอยู่ ถ้ายืนเป็นจังบุญแล้วอยู่ดอก
อาจารย์ก็ว่าศูนย์มาแน่นอนอาจารย์ก็ว่าอยู่
คือว่ามันไปส่วนกันหลายสำนักพวกก็เลยบ่มักศูนย์ <laughs> อ้าวสมมุติว่าปากกามันเขียน
สมุดกับปากกามา
นี่ล่ะ
บ่มีอยู่นี่บ่มี แต่ไม่บ่ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราหลุดงวดหนึ่งแล้วต่อไปงวดไอ้ งวดนี้รับรองว่าเขาแท้ จักสิโตใดแต่ว่าก็ต้องรอนี่
บางหันเราก็บ่หลุดดิแต่เราจับออกซื่อๆ
บ่หลุดแต่ว่าจับออกว่า
ย้อนบ่มักศูนย์
เราไม่ชอบเราไม่ชอบศูนย์
เห็นกระเจ้ามาหลายสำนักเลยบ่มัก
ตั้งแต่ ตั้งแต่สองก็ยังขาทิ่ม
หยิบออกนี่คือมีศูนย์มีสองมีเก้า
ชื่อหรือไม่บ่สมุดบ่ชื่อหรือไม่
เล่มไม้นี่ค่ะ
จ้ะแต่บ่เขียนมาแล้ว โอ้เขียน ไว้ไหนมา
ปีนทางไปจ้ะ เอาทางกุ่นก็ได้
แม่นเราคือคอนเทนต์อยู่
บ่
บ่
ว่าเที่ยวตัวที่ว่า
กัน
ที่ มันออกบ่ตรงมือที่อาจารย์ว่านะ
โอ้มันออกบ่ตรงมือ
ตอนมันออกบ่ตรงมือถ้ามันออกตรงมือวันนึงอะอาจารย์เลยเอาไปตัววันจันทร์อาจารย์บ่ได้ เอาตัววันอาทิตย์ให้
มันเคลื่อน ค่ะ
มันบอก ตัวที่มันออกซ้ำๆกันมันออกตรงมือเนาะ ตามที่จริงเนี่ยอาจารย์น่าจะให้2 3 4 5 4 5เพราะว่า6ตัวนี้เห็นบ่ เนี่ย อาจารย์แบบไม่แห้งพี่บัดนี้แห้งพี่มันหา2ตัว4ตัว2กับ4ตัดทิ้งเหมือนบ่
แม่นค่ะ
มันออกบ่ตรงมันเป็นจริงๆมันเป็นอาทิตย์เนี่ย
ที่จริงเราเลยมันออกวันอาทิตย์
แม่น
โอ
ยัง้จริงเดียววันอาทิตย์บ่มักมาจับเอาตัวพี่บัด มันก็เลยผิดตำรามัน ผิดตำรา <coughs> แต่กันงวดนี้นะ วันนี้ วันนี้งวดนี้งวดนี้วันนี้วันนี้ เอาแบบนี้จะไปจับคู่ให้ งวดนี้เด้อ
ค่ะ
0 9 1 0 9 0 9 1 0 9 1 0 9 1 0 9 1 5 6 0 9 1 5 6 0 9 1 5 6 0 9 1 5 6 3
091563
เห็นบ่ตัวนี้เห็นนำกันบ่ เห็นให้กันเห็นเนาะ
เห็นมันก็เดียวเฮาจังค่อยนั่นก็ได้ดอก
เบิ่งได้บ่
บ่เห็น
บ่เป็นหยังเห็นนี่บ่เป็นหยังไปย่านมันเป็นนั่น
ค่ะมันสิเห็นอยู่
ค่ะเบิ่งตอน
นี่แหละตั้งเบิ่งนำกัน
เอาบัดนี้
งวดนี้เด้
งวดนี้บ่ค่ะ
แม่น
091563
แม่น
โอ้ เป็นเลขอันตารางเนาะ
เลขตาราง
เลขตาราง แล้วคันจับคู่เด้อาจารย์
ฮะ
จับคู่เด้
จับคู่กับจับตัวเก่าห่อแล้ว
ตัวใดล่ะตัวเก่า
ฮะ จับตัวเก่าห่อน่ะจะไปจับในกฎนี่ ถ้ามันมาจังซี่ เลขถิ่มบ่ได้คือ0กับ9อีกงวดนะ
นั่น
ถิ่มบ่ได้คือ5กับ6อีกคือเก่า
เนี่ย
นี่นะ ตามตำรามันนะ
0กับ9 5กับ6
1 2 3 4 2 3 4 1 2 3 9 0 0 9 1 0 9 1นี่ปักหลัก10บน
091ปักหลัก10บน
เนี่ย
หลักสิบ
10บน เอา นั่นแล้ว หลัก10บนมันไปทางหลัก10บน
อันนั้นมันเป็นหลักหน่วยสันบ่บัดนี้
กะบ่ฮู้จักคือกัน
บ่
ถ้ามันมาชนกันคันมาชนกันปั๊บ มันก็สิลงมาจังได๋สมมุติว่าเนาะสมมุติว่าเขียนให้สมมุติเบิ่งด้วยกัน
ค่ะ
กันมาก็สิมา1 5 1 6 1 5 1 5 1 6 9 0 9 0 1 9 0 1ก็จะเป็น15 16 15 16 13โอ้คันไรมันเป็นเก้าคู่ได้ยินนี่ แม่นบ่ กันเท่าไรมันเป็นเก้าคู่พู้นนะแต่ว่าข้างบนได้ตัดได้หยังเดี๋ยวเลขนะ
อันนี้คือคำนวณตามสูตรมาก่อนเนาะค่ะ
คำนวณตามสูตรก่อน คำนวณตามสูตร เอาไหม1 5 1 6 1 3 0 5 0 6 0 3 0 3 9 5 9 6 9 3เนี่ย เก้าคู่
เต็มสูตรเก้าคู่เนาะค่ะ
สูตรเก้าคู่แต่เขายืนไปหลักเลยยืนไปในหลัก
ค่ะ
ยืนไปในหลักในเก้าคู่หันยืนมึงในหลักเก้าคู่หางบ่ได้ตัด ว่าแต่บนอาจจะมาเป็นล่างก็ได้ <coughs> ตามสถิติมันก็ บ่หลุดดอกถ้ามันออกตรงมือ
ค่ะคันบ่เคลื่อนเนาะค่ะ
คันบ่เคลื่อนคือออกตรงมือออกตรงมืออยู่ในนี้เลย
ค่ะ
ออกตรงมืออยู่ในนี้บนหรือล่างเราบ่ฮู้ แต่มันต้องอยู่ในนี้นะ
มันก็ตรงมือตะวันจันทร์บ่แม่นบ่มันออก
ตรงอยู่ค่ะบ่เคลื่อนงวดนี้ออกตรงบ่เคลื่อน
ตัวตรงมือ
ออกวันจันทร์
วันนี้ออกตัวตรง วันนี้มันออก09วันนี้มันออก09ออก09ออก09ถ้าออก0ถ้าติด9 90ที่ว่ามัก0นี่คือ บ่มักนี่คือสิมัก0คือบ่คือหมู่กันน่ะไหน
มักศูนย์อีกแล้วจับเอาประเด็นที่ พระอาจารย์บ่มัก
อ๋อ งวดก่อนกับวันเขาสิบ่มางวดก่อน4กับ5 4กับ5ก็แล่นบนเนาะเนาะบัดเด่นตัว5ซะ4เป็นตัวรอง0ก็เป็นตัวรอง ตัวแรก
ให้ไปก่อน
ซุ่มนั้นตั้งสีไตตองให้
ค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5
เพราะว่าสิ
1 2 3
หาสูตรตัดมาตัด อยู่แม่นบ่พระอาจารย์
สูตรตัดบ่ยากเลยนะ
จ้า
สูตรตัดออก สูตรตัดออก ตัดออกดับ จะอยู่บ่อยู่
อืม
หมุดเป็นตามแนวทางคือ นะ
สมมุตินะ
ดับเด้อ
ค่ะ
สมมุติ ติ
FC admin ดับ
อ๋อ
ดับสนิทดับตัวตรงพร้อมแต่ตัวกลับไม่ดับ แต่ส่วนมากกันมากที่ทึ่งตรงทึ่งดับดับในดับสนิทเลย9กับ0ดับไปแล้วเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นเลขหลักเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
901ดับไปแล้ว901คือเป็นตัวดับแล้ว98สนิทเลย87ก็สนิทแล้ว76ก็สนิทแล้ว เลขหลักของมันถ้ามันมา ติดกับตัวนี้ ติดกับตัวนี้เลขหลัก5 6 7โอ้5 6 7 7กับ8ฟันไปที่ล่าง7กับ8ฟันไปที่ล่าง ตัวนี้ฟันไปที่บนเลย091
7กับ8ไปล่าง
7กับ8ไปล่างเอามาไปสิมากับไล่มันไปสุดอันเลย มา ดังก็ดังไปก็ไป นะ อันนี้จีเน้นไปทั้งบน บนคือบนล่างคือล่าง บนอันนี้ล่างโอ้ยไม่ชอบไปอะไรก็คนที่ได้ยินเดี๋ยวจับก็จับไป <laughs> มาทีเดียวจะไปเบิดแล้วก็บ่แม่น <laughs> บ่
ไปโลด
ไม่ปืนน้ำเนี่ย <laughs> ไม่ปืนน้ำ นี่แหละ บ้านนี้ตัวที่คาดออกยังนี่ ตัวภายใน4ตัว1 2 3 4 6ตัวเยนี่มันสิมีตัวแห้งอยู่4ตัว แห้งอยู่4ตัว แห้งอยู่4ตัวอันนี้คือเฮ็ดเสิร์ฟเบิ่งซื่อเด้อ FC นี่ เฮ็ดเสิร์ฟเบิ่งซื่อ อันนี้จักสิดับอยู่บ่อยู่แต่ว่าบางนึงมันก็อยู่หมดอยู่ฮอดผู้ป่วยอยู่ฮอดในช่อง <laughs> แน่นอิงติ่งอยู่ไปเบิดเลย
อยู่หมดทุกคนเลย
ตอนนี้ที่เฮ็ดเป็นแค่เป็นเสิร์ฟไปให้ทั้ง วงกลมเสิร์ฟให้เนาะวงกลม1 2 3เดี๋ยวสิคัดออกทีละอย่าง
ค่ะ
สีวงกลมนี่ไว้ก่อน วงกลมนี่ไว้ก่อนเอาจัก หาคู่สีวงกลมนี่ไว้ก่อน เด้อ
จ้า
1 2 3 4 5สีวงกลมไว้หาคู่กัน
มีอยู่อันนี้อันบนบ่อาจารย์หาหางนี่
จักสิบนสิล่างแต่ว่าอยู่ในคัดอยู่ในจุดนี้เพราะว่าเลขล็อตจุดนี้มันสิเป็นบน
อ๋อค่ะ
ความสถิติที่เขามาเนี่ยคือเขาจะเดินไปทาง หลักสิบบนเยอะกว่า 9091เขาสิไปทางหลักสิบหลายกว่า
จ้า
เขาสิเลียนไปจังซั่น
แต่ว่าล่างนี่ก็คือ7กับ8
บ่ฮู้จักสิไปฟ้าวย่ำฟ้าวนั่นนะบ่ฮู้จักเว้าไป เว้าไปทำท่าเว้าไปซื่อๆ
อย่าทำทาเลยเด้อมันฉีดอยู่ดินี่ก็ได้เนาะ
โอ้ นะโทรมาแล้วกิ๊กโทรมาอีกแล้ว เอาอันมนต
เอาวันนี้เขียนเอา
การ เขียนไว้เขียนเอา
เขียนเอากลับไว้พร้อมรถที่เพิ่นวงกลม
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์สายเขมรนะคะ ปล่อยต่องวดเลยนะคะ091นี่เป็นหลักสิบบนนะคะ ส่วนเลขหลักนะคะมี5 6 7จับคู่พระอาจารย์จับคู่ให้ มี15 16 13 05 06 03 95 96 93นะคะพระอาจารย์เพิ่นวงกลมให้ก่อน15 16 95 96 93นะคะ และเลขตัดนี่ก็คือเลขดับนะคะ เลขพระอาจารย์ให้ตัดออกเนาะค่ะมี10 21 32 43 54 65 76 87 98 09นะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะทางช่องสื่อกลางนะคะ ในการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมกับใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะขันบอมาก็ชอบกับพานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ